หายใจให้ฟัง อยากทำ member ฮอลแลนด์ทำยังไงดีอะ
ขอบคุณมากนะมาหายใจ
Wait how โอเคให้หนูทำ
ไม่ you
member
ทุกคนทำ member เป็นโนก็คือเดี๋ยว you เปิด member อุ้ยทำไมมัน lag จังเลยอะทุกคนเห็นหนูไหม
ไม่ใช่หมายถึงทำของฮอลแลนด์อะ
ฮะไม่มันคือแบบต้องสมัครเป็น member แบบต้องสมัครเป็น
เป็น member ของฮอลแลนด์อะ
member อะไรกด subscribe
อ๋อต้องสมัครเองเหรอ
ไม่แต่อยากเห็นสติกเกอร์รูป piano ไงหนูขอคิดเลยสติกเกอร์ piano ต้องเป็นนี้หนูโมโห
ตลกอะฮอลแลนด์
อันนี้อันนั้น หนูโมโห อยากทำให้อ่ะเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเอง
ตลกอะ ตลกอะฮอลแลนด์ตลก
ส่งรูปมาส่งรูปมา
อะ
หนูโมโหอีกอันนึงอันนึง
อ๋ออันนี้คือเราต้องถ่ายเองเหรอ
อะไรอีกอะทุกคนคิดเราคิดเราหนูว่าต้องมีแบบ
ทุกคน
อะไรอีกเนี่ย
ทุกคนทุกคน
ทุกคนแล้วก็เป็นรูปหน้าเป็นโนแบบ
ทุกคน
ทุกคนอย่างนี้นี่ อะไรอีก
หวานเจี๊ยบ
เกลียดอะ เกลียดอะเราทำเร็ว
เราเป็นชีวิตเคยได้ยินหนูโห
ทำเหมือนฉันเลย
ตลกอะ Oh my god มีพี่โจโจ้บอยอยู่ด้วย
ทุกคน พี่โจโจ้บอย
พี่โจโจ้บอยรู้จักไหม
เหมือนหนูจะเห็นยูนิ
เนี่ย like top three
ยูได้ยูนิจากพี่โจโจ้ปะใช่ปะ
ใช่หนูน่าอยู่นี่กับพี่โจนี่พี่โจโจ้บอยอยู่ข้างบนอะ
คุณค่ะ
top three ป่ะ
พี่โจโจ้ขอบคุณค่ะพี่โจโจ้ก็ส่งให้ส่งแบบ แต่พี่โจโจ้ส่งส่งเยอะสุดแล้ว
น่ารักมาก
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากมากค่ะไปกันต่อเป็นโนพูดอะไรอีกอะทุกคนเราช่วยกันคิดสติกเกอร์ให้
โจโจ้สายเปย์อะ
piano เร็ว ก็ได้ piano ก็ได้ทำพูด
บุย บุยบุยเนี่ยบุย ทุกค
ทุกคนได้แล้วสามอันทุกคนได้แล้วสามอันได้แล้วสาม
นหนูโมโห ใช่หนูโมพี่กี้หนูโมโห
ได้แล้วสามอัน
บุย
หนูโมโหอันนี้ซื้ออะถ้าเป็นหนูทำหนูโมโหคือหนูจะซื้อหนูโมโห
หนูโมโห
ทุกคน พี่นิก โอ้ยพี่หมิงสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ จือปากทำไมอ่ะเป็นโนพูดอะไรอีกอ่ะ เป็นโนพูดอะไรอีกอ่ะ คือหนูแค่ชอบหนูโมโหแค่นี้หนู happy แล้วอ่ะ
หนูโมโห
มิโยทาโร่
พี่นิกกี้อะต้องทำหนูจ๋าพี่นิกกี้ต้องทำหนูจ๋า
หนูจ๋า พี่นิกกี้มีไหมอ่ะพี่นิกกี้ต้องมีดิ
เออพี่นิกกี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอ่ะ ใช่ไหมพี่นิกกี้ very low tech จ้ะ
ใช่เหรอ
น้องคือเออว่าน้องคือ
อุ้ยพี่ใหม่สวัสดีค่ะ
น้องคือ สวัสดีค่ะ
น้องคือทำไมต้องน้องคือน้องคือคือ
พอพี่นิกกี้จะชอบเรียกว่าน้องน้องไอก็จะน้องคือ
น้องคือคือ
น้องอะไรต้องเรียกหนู
อ๋อน้องไหน หนูจ๋าหนูจ๋าไงหนูจ๋า
ไปอยู่ข้างนอกเขินไง เออหนูจ๋า ต้องบอกพี่นิกกี้ไม่ให้เกียรติหนูเลยทุกคนพี่นิกกี้ไม่เกียรติหนูเลย
ทำไมสนุกจังเลยอะชอบชอบสนุก มีอะไรอีก แค่นี้ก็พอแล้วนะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะ
มาเถอะ
แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะ
เหนื่อย
คิดถึงหนูหรือเปล่านี่ไม่ใช่หรือเปล่าด้วยนะหรือเปล่า แฟนคลับตัวจริงสรุป
แกจะคิดถึงหรือเปล่า
มันไม่ใช่หรือเปล่านะคิดถึงหนูหรือเปล่าคิดถึงหนูหรือเปล่าไม่ใช่คิดถึงหนูหรือเปล่า
จะหายใจออกหรือเปล่า เปล่า ตอนยูตลกมาก like
หรือเปล่า
เอ่อ พี่ตั้มที่ทำอมรินทร์หรือเปล่าเขาแบบ
อุ๊ย
ล่าสุดไอไปเจอพี่ตั้มแล้วเขาก็แบบเหมือนอยู่เขาเหมือนพี่เขาเหมือนดูไลฟ์ไอจริงๆเพราะพูดเหมือนไอมาก
ใครพี่คนไหน
ตลกมาก คนที่ชื่อว่าพี่คนที่ชื่อว่าตั้มมาค่ะทุกคนแล้วเขาแบบพูดว่า พี่ดูน้องจนพี่จะพูดถึงหนูแล้วนะน้อง piano ใช่หรือเปล่าเป็นนิกกี้ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่เขาพูดเหมือนไอมากเลยอะ
ใช่หรือเปล่า พี่ตั้มอยู่นะ
ใช่
อุ้ยใช่เหรอคะสวัสดีค่ะพี่ตั้ม
อ้ายออก
สวัสดีค่ะพี่ตั้มโดนนินทาแล้ว
สวัสดีค่ะพี่ตั้ม
<laughs> โดนนินทาแล้ว
<laughs> พี่ตั้มพูดเหมือนมาก
นี่ piano ถ้าสติกเกอร์มีเสียงได้อ่ะคือต้องเป็นสติกเกอร์เสียงขำ piano เท่านั้น
น่าเกลียดมาก
ขอเหอะสติกเกอร์รูปแบบ piano ขำอะ แบบฮ่าฮ่าฮ่าแบบมีเสียงได้ไหมอะ
เออแบบ <laughs> พี่กี้ยู
มีคนดู
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์คนดูกี่คน
มีคนดูกี่คน
พี่เบียร์คนดูกี่คน
มีคนดูเอ้ยพี่เป็นต้าสวัสดีค่ะมีคนดูกี่คน เห็นคนหนูไม่ขำ
ตลกอ่ะ
หนูเสียลุก
เออเดี๋ยวเสียเนาะ
แค่นี้ก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะเธอ
จริงพอเหอะ
ขิงยังไลฟ์ฮอลแลนด์
เหนื่อย
มีมอย่างเยอะ
โอเค เดี๋ยวปล่อยให้ฮอลแลนด์คุยไปต่อนะหนูแค่มาหายใจให้คนดูฟัง
ใช่ขอบคุณ piano ที่มาหายใจให้ฟังนะเธอ
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ขึ้นมาหายใจ piano ไลฟ์ไหม piano ไลฟ์ปะไลฟ์ปะวันนี้ไลฟ์ปะ
บาย sis ไว้เจอนะ เออ no <laughs> สภาพ
ฮะ ไลฟ์หรอ
สภาพ
จบเธอ
บ๊ายบาย
บุยบุย
บ๊ายบาย sis
บุย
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 บุยแล้ว